สวัสดีค่ะ ออยชนันชิดาค่ะ ทุกวันนี้นะคะเราปฏิเสธไม่ได้เลยที่เราจะต้องออกไปเผชิญกับมลภาวะ มลภาวะตามท้องถนนหรือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ หรือว่าทางเหนือเราก็จะมีการเผาเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นฝุ่นควันที่สร้างความรำคาญ แล้วก็ก่อเกิดให้ร่างกายเรามีอาการภูมิแพ้ได้ง่าย ๆนะคะ ร่างกายของเราค่ะ ถ้าร่างกายของเรามีภูมิต้านทานไม่เพียงพอนะคะ ก็จะภูมิแพ้ได้ง่าย ๆ ค่ะแต่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ โรคภูมิแพ้ของเราป้องกันได้ค่ะ โดยโดยการที่เราทานวิตามินซีให้เพียงพอเท่าที่ร่างกายต้องการ และสามารถนำไปเสริมสร้างภูมิต้านทานเราให้แข็งแรงได้ค่ะ แต่เราก็จะมาต้องมาเลือกดูนะคะว่าเราจะเลือกทานผักผลไม้ชนิดไหนให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการนะคะ อย่างเช่นวันหนึ่งเราต้องทานส้มกี่ผลเพื่อที่จะให้ร่างกายเราสามารถนำไปใช้ได้เต็มที่ค่ะ ร่างกายของคนเรานะคะปกตินะคะต้องการ วิตามินซีเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ในการนำไปใช้ให้ร่างกายเราเสริมสร้างภูมิต้านทานได้ค่ะผลไม้ที่เรานำมารับประทานนะคะหนึ่งว่าแหล่งผลิตผลิตที่ไหนปลูกที่ไหนแล้วก็ที่สำคัญมีสารปนเปื้อนหรือสารเคมียาฆ่าแมลงอย่างไรบ้างก็ออยก็จะมาแนะนำนะคะว่าการทานวิตามินซีก็มีวิตามินซีทางเลือกให้เราทานได้ค่ะ เป็นการเสริมวิตามินซีนะคะ เป็นรูปแบบเป็นเม็ดนะคะ เท่าที่ร่างกายต้องการ แล้วก็มีปกติปัจจุบันนี้มีวิตามินซีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผงเป็นเม็ดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงวิธีการเลือกวิตามินซีที่ดีนะคะ ปกติแล้วร่างกายของเราเนี่ยค่ะ สามารถนำพาวิตามินซีเข้าสู่ร่างกายได้ครั้งหนึ่งประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ใช้เวลาดูดซึมก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้ ฉะนั้นร่างกายของเราก็สามารถดูดซึมวิตามินซีได้ดีตามปริมาณนี้ สามร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัม ถ้ามากเกินไปกว่านั้นร่างกายของเราก็จะขับออกมาเป็นของเสียนะคะค่ะ แต่ทางที่ดีเราควรบริโภควิตามินซีเราต้องเลือกด้วยนะคะว่าวิตามินซีนั้นเป็นวิตามินซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผสมน้ำตาลไหมมีแป้งเจือปนไหมมันก็จะเป็นผลเสียให้กับสุขภาพเราได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะแนะนำวิตามินซีนะคะซูบีวิตามินซีของบริษัทซูเลียนค่ะ ซึ่งของเรานะคะเป็นวิตามินซีที่ บรรจุอยู่สาม หนึ่งเม็ดนะคะมีสามร้อยมิลลิกรัมนะคะสามารถอมก็ได้หรือว่าดื่มแล้ว ทานแล้วก็ดื่มน้ำตามได้เลยค่ะสามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีนะคะมีรสชาติกลมกล่อมนะคะที่หวานนี่ก็คือเป็นผสมกับน้ำผึ้งนะคะมีรสชาติดีมากๆเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะทานง่ายมากๆหนึ่งเม็ดนะคะหนึ่งเม็ดของเราก็จะประมาณนี้นะคะหนึ่งแท็บเล็ตค่ะสามร้อยมิลลิกรัมค่ะทานง่ายๆนะคะ สามารถทานวันหนึ่งได้ประมาณเอ่ออย่างสามร้อยมิลลิกรัมถ้าร่างกายต้องการ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมก็จะทานประมาณ สาม ห้าสิบ ห้า ห้าเม็ดเนาะห้าเม็ดทานง่ายค่ะทานไม่ยากก็ไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วไม่มีแป้งด้วยสามารถทดสอบเปรียบเทียบให้ท่านดูได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญวิตามินซีของเรานะคะมีใบกำกับยาอยู่ด้านในเรียบร้อยค่ะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ มีใบกำกับยาทั้งเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยอยู่ในขวดด้วยค่ะ ของเรานะคะหนึ่งขวดนะคะบรรจุอยู่ แปดสิบ เม็ดนะคะ ซึ่ง เป็นวิตามินซีที่มีคุณภาพดีมากๆ สามารถป้องกันภูมิแพ้และไข้หวัดได้นะคะ น้องๆ ผู้ใหญ่สามารถทานได้สำหรับและสำหรับสาวๆนะคะ ทานวิตามินซีนะคะ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกายด้วยนะคะทำให้ผิวพรรณสดใสค่ะ ทำให้หน้ามีเลือดฝาดแล้วก็ทำให้การไหลเวียนโลหิตได้ดีด้วย ผนังหลอดเลือดก็แข็งแรงด้วยนะคะ กล่องนี้นะคะหนึ่งขวดแปดสิบเม็ดนะคะ ในกล่องนี้ราคาก็สามร้อยสิบสองบาทค่ะ สามารถสั่งซื้อผ่านทางเพจเราได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ จากหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้ไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ